Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven.
อ่าครับผมเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับชุดเดิมเพราะว่าถ่ายต่อเนื่องแต่แยกเป็นสาม อี พี <laughs> นะครับมาดูระดับกึ่งสายตากันนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะดูง่ายๆนะครับ การยิงระดับกึ่งสายตาคือเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิงให้โดนเป้ามากขึ้นกว่าการยิงระดับสะโพกหรือการยิงฮิปแบบนี้นะครับก็จะขึ้นมาเป็นระดับกึ่งสายตา ทำไมถึงกึ่งสายตาล่ะทำไมไม่เอามาอยู่ตรงนี้อ่ายังไม่ถึงไงนะครับตรงเนี้ยข้อดีก็คือว่า ถ้าปืนมันดีดอ่ะมันเฉี่ยวหน้าเราไปเลย มันไม่ตรงหน้าเราพอดีแต่ความแม่นยำก็สู้ เล็งตรงหน้าบ่ได้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะกึ่งสายตาเป็นไงนะ ครับ โอเค สามนัดนะครับ พร้อม โอเคอันนี้ผมไม่ได้เล็งศูนย์เลยนะเห็นไหม อ่าผมไม่ได้เล็งศูนย์เลยนะผมใช้ เนี่ยอ่าถ้าปืนหลุดปิวปั๊บมันก็จะเฉี่ยวหน้าผมไปข้างหลังนู้นนะครับซึ่งมันไม่หลุดแน่ๆอยู่แล้ว <laughs> นะครับอันนี้คือสำหรับคนที่กลัว ปืนถอยมาโดนปากโดนจมูกเออประมาณนั้น กลุ่มที่ระยะ ห้าถึงเจ็ด เมตร ฟังได้นะ เห็นไหมครับโดนอยู่นะโดนอยู่นะนะครับแต่ก็ต้องใช้การฝึกฝนเช่นเดียวกับการยิงระดับฮิปก็คือยิงบ่อยๆแล้วจะเก่งเองประมาณนั้นนะครับ อี พี หน้า ระดับสายตาแล้วจ้า ติดตามครับ